ถ้าใครเจอปัญหาเหล่านี้เก็บเงินปุ๊บเงินหล่นออกจากกระเป๋าทันที กระเป๋าเงินเหมือนมีเซ็นเซอร์ พอเงินเข้าก็ต้องมีเรื่องให้ใช้จ่ายออกไปในทันทีทันใด ปวดใจปวดตับเหลือเกิน แต่ขอให้คุณใจร่มๆเข้าไว้ เพราะวันนี้มีเคล็ดลับ อุดทรัพย์รั่วที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ รับรองทำตามนี้แล้ว เราจะมีเงินเหลือในกระเป๋าอย่างแน่นอน เคล็ดลับที่1 สกัดกั้นเงินรั่วด้วยการจัดบ้าน บอกเลยเรื่องบ้านนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าบ้านเป็นสถานที่ที่เราอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นบ้านเลยส่งผลกับตัวของคุณอย่างมากๆ อย่างแรกเลยที่อยากจะให้คุณสังเกตในบ้านของคุณ นั่นก็คือบ้านของคุณมีรอยแตกร้าวหรือเปล่า เพราะถ้าบ้านของคุณมีรอยแตกร้าว จะหมายความว่าคนที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นจะมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทอง มีเรื่องให้ต้องจ่ายตลอดเวลา เวลาจ่ายทีก็จ่ายแบบไม่หยุด รู้แบบนี้แล้วถ้ามีรอยร้าวรอยแตกก็รีบแก้ไขนะคะ อีกเรื่องคือบ้านคุณรกไหม จริงๆบ้านรกไม่ได้ส่งผลในเรื่องของดวงกระเป๋าเงินรั่วโดยตรง แต่ส่งผลทำให้โชคลาภไม่ค่อยมีเข้ามา เหมือนมีเงินอยู่ตรงหน้าแต่คว้าเอาไว้ไม่ได้ ขอแนะนำให้คุณจัดบ้านใหม่ อะไรที่ไม่ใช่ก็เอาไปบริจาค ถ้าบ้านโล่งบ้านสะอาดก็จะทำให้โชคลาภไหลมาเทมาแบบไม่หยุดยั้ง 2. เคล็ดลับการแก้และเสริมดวงชะตาราศี แน่นอนว่าพื้นดวงชะตาของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาทำบุญแก้เคล็ดและเสริมดวง เรื่องการเงินก็จะมีวิธีแตกต่างกันออกไป เริ่มที่ราศีเมษนะคะ คนที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษาถึง 13 พฤษภา ทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ เช่นการบริจาคเงินช่วยเหลือตามมูลนิธิ ช่วยเหลือสัตว์ งดทานเนื้อสัตว์ การไถ่ชีวิตสัตว์เป็นต้น ต่อไปราศีพฤษภ ระหว่างวันที่ 14 พฤษภาถึง 13 มิถุนา ทำบุญถวายสังฆทานของใช้ ถ้าจัดถังสังฆทานด้วยมือของคุณเองจะยิ่งได้อานิสงส์แรงมาก ต่อไปราศีเมถุน 14 มิถุนาถึง 14 กรกฎาคม ทำบุญเกี่ยวกับอาหารการกินไม่ว่าจะเป็นการถวายสังฆทานอาหาร การตักบาตร การบริจาคทุนอาหารกลางวันให้กับเด็กด้อยโอกาสเป็นต้น ต่อไปราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาทำบุญเกี่ยวกับน้ำไม่ว่าจะทำบุญวัดริมน้ำ ถวายปัจจัยค่าน้ำหรือถวาย น้ำดื่มแด่พระสงฆ์ก็ได้ ราศีสิงห์ ระหว่างวันที่ 17 สิงหาถึง 16 กันยา ทำบุญด้วยแสงสว่างเช่น การถวายปัจจัยค่าไฟของวัด การทำบุญเสริม เติมน้ำมันตะเกียงเป็นต้น ต่อไปราศีกัน วันที่ 17 กันยาถึง 16 ตุลา ทำบุญไหว้พระประจำวันเกิด ควรหมั่นไหว้บ่อยๆ ยิ่งมีพระประจำวันเกิดติดตัวด้วยจะยิ่งดีมาก ต่อไปราศีตุล 17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกา ทำบุญถวายผ้าไตรจีวร หรือผ้าห่มองค์พระประธาน จะเป็นการเสริมดวงได้เป็นอย่างดี ไปราศีพิจิก 16 พฤศจิกาถึง 15 ธันวา ทำบุญเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนพิการ คนยากไร้ ถือว่าเป็นการเสริมดวงชะตาโดยตรง ราศีธนูตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาถึง 13 มกราทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาบริจาคทุนเพื่อการศึกษากับเด็กด้อยโอกาส ราศีมังกร 14 มกราถึง 12 กุมภาทำบุญตามวัดเก่าๆ วัดเล็กๆ ไปถวายสังฆทาน หรือไปทำบุญไหว้พระก็จะดีมากแล้ว ราศีกุมวันที่ 13 กุมภาถึง 13 มีนาทำบุญสวดมนต์บ่อยๆ โดยเฉพาะคาถาบทพระมหาจักรพรรดิจะเป็นการเสริมดวงชะตา ราศีมีน 14 มิถุนาถึง 12 เมษาควรหาโอกาสไปไหว้พระปางสมาธิ ถ้ามีโอกาสได้นำพวงมาลัยดอกดาวเรืองไปถวายจะดีมาก เคล็ดลับที่ 3 แก้เคล็ดดวงกระเป๋ารั่วโดยตรง การบริหารจัดการด้านการเงินเป็นสิ่งที่สำคัญ คนที่ดวงกระเป๋าเงินรั่วนั้นเหมือนมีปัญหาเรื่องดวงที่จะมีเงินอยู่กับตัวไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณควรเก็บเงินให้ห่างตัวและหมั่นทำบุญช่วยเหลือคนยากไร้ หรือผู้ด้อยโอกาส ผู้ขาดทุนทรัพย์ ในการใช้ชีวิตก็จะเป็นการแก้เคล็ดเรื่องการเงินได้เป็นอย่างดี เป็นไงกันบ้างคะ 3 วิธี 3 ขั้นตอนในการอุดทรัพย์รั่ว เพื่อนๆมีวิธีการอย่างไรในการทำให้ทรัพย์อยู่กับตัว สามารถนำมาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ เผื่อมีวิธีการดีๆที่เราสามารถที่จะเก็บเงินได้ คนอื่นจะได้นำไปปฏิบัติเพื่อให้มีเงินมากขึ้น